สวัสดีค่ะ จะมาแนะนำสินค้านะคะ ของใช้ภายในบ้านนะคะ ของใช้ส่วนตัว ที่พอจะหาได้นะคะ อยู่ที่ ร้านเมทิยาพานิชย์บ้านตาลนะคะ ปลอกแขนนะคะ เริ่มต้นด้วยปลอกแขนนะคะ มีหลายสีนะคะ หลากสีนะคะ ก็จะมีถุงเท้าลูกเสือข้อสั้นข้อยาว ถุงเท้า ข้อสั้นสีดำนะคะ สั้นสีดำนะคะ แล้วก็ ถุงเท้า มี3รุ่นนะคะ ข้อยาว ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ครึ่งแข้งนะคะ แล้วก็ถุงเท้าสีน้ำตาลของนักเรียนนะคะ แล้วก็ถุงเท้าสีขาวของนักเรียนนะคะ แล้วก็ถุงเท้าของผู้ใหญ่ทุกรุ่นทุกแบบทุกลายเลยนะคะ ก็จะมีกระเป๋านะคะ กระเป๋า มีหลากหลาย รูปแบบนะคะ รองเท้าเด็กรองเท้าผู้ใหญ่มีหมดนะคะ กระเป๋าเงิน เป็นรองเท้านะคะ ส่วนมากสินค้านี่จะรับมาจาก ที่อุดรธานีนะคะ ไปรับเองนะคะ ก็จะขับพ่อกับแม่นะคะ ก็จะขับรถไปเลือกสินค้าเองที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็จะมีรองเท้าผู้ชายนะคะ รองเท้าเด็ก รองเท้าผู้หญิง รองเท้าผ้าใบนะคะ เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่มีหมด มีของเล่นเด็ก นี่เป็น ไฟนะคะ หัวโคมไฟนะคะ กับตัวปั๊มน้ำนะคะ รองเท้านะคะ มีหลากหลายยี่ห้อนะคะ มีหลายไซส์หลายเบอร์นะคะ ที่มาวางนี้ก็เป็นสินค้ามาใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นของมาใหม่ล่าสุดนะคะ เพิ่งไปรับมาจาก อุดรธานีนะคะ พ่อกับแม่ก็ขับรถไปรับสินค้าเองนะคะ เป็นแตะนะคะ ดาวเทียมช้างดาวมีทุกเบอร์ทุกไซส์ ของเล่นเด็กนะคะ มีร่มนะคะ มีทุกแบบนะคะ เสื้อกันฝนก็มีนะคะ ผ้ากันเปื้อนก็มีนะคะ ด้ายไนลอนนะคะ มีทุกแบบนะคะ รองเท้าบูทนะคะ มีหลายแบบนะคะ มีทุกไซส์เลยนะคะ นี่ค่ะ ห้อยมีแบบสั้นแบบยาว ที่ช็อตยุง นี่ค่ะ โซนข้างหน้านี่ค่ะ โบผูกผมเด็ก นี่เป็น ของเด็กนะคะ ของ เครื่องแบบนักเรียนนะคะอุปกรณ์เครื่องแบบนักเรียนค่ะ ติด บักเกิลลูกเสือบักเกิลเนตรนารี ป้ายสัญลักษณ์มีหมดทุกแบบนะคะ มีนี่ค่ะเชือกรัดของนะคะ ร่มนะคะ ร่มมีอันสั้นอันยาวโซดาไฟก็มีนะคะน้ำมันเครื่องก็มีนะคะเสื้อกันฝนนะคะ ถุงมือยางนะคะมีทุกไซส์นะคะ แล้วก็จะมี ถุงมือผ้านะคะ ทุกหลายแบบเลยนะคะมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็จะมี ท่อ PVC นะคะท่อเป็นข้อต่อค่ะ ก็จะมีรุ่น นิ้วครึ่งนิ้วหนึ่ง6 หุน4 หุนค่ะข้อตรงก็มีนี่ค่ะให้ค่ะตามภาพนี้ค่ะตามคลิปที่เห็นนะคะทุกคน นี่ค่ะก็จะมีอุปกรณ์ล้างรถนี่นะคะทุกคน ก็จะมีข้าวนะคะข้าวสารนะคะ เป็น ร้านธงฟ้าประชารัฐนะคะที่บ้านนะคะ นี่ค่ะเป็นอาหารสัตว์นะคะปุ๋ยมีทุกแบบนะคะ ถุงมือยางม็อกค่ะ ผ้าม็อกก็มีนะคะน้ำมันเครื่องก็มีด้วยนะคะสีมีทุกสีนะคะ รับมาเองค่ะ ถุงเท้านักเรียนนะคะก็ เด็กอนุบาล ประถมมัธยมมีหมดนะคะ หมวกโม่งอะไรมีหมดนะคะถุงเท้าดำนาถุงมืออะไรมีหมดนะคะสายยางนะคะแล้วก็ จะมีเมล็ดผักนะคะ มีหลายนะคะมีหลายแบบนะคะให้เลือก หลากหลายเลย ก็ มีตะข่ายนกแล้วก็มีหอ <laughs> มีอะไรมียอมีแหอุ๊ยหลายอย่างค่ะ ก็สำหรับคนที่ไม่อยากจะเดินทางไกลนะคะคนที่ อยู่ละแวกใกล้เคียงถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะจบคลิปนะคะค่ะจะเป็นโซนข้างหน้านะคะขอบคุณค่ะจบคลิปค่ะ